แม่คุณเองก็รู้เรื่องนี้หรือเปล่า ต้องรู้สิ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ได้บอกให้ฉัตรฟ้าเก็บนาฬิกาเรือนนั้นไว้
การเคลียร์แลบกับห้องเก็บสารเคมีวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว ไม่เหลือร่องรอยการทดลองผลิตยาไว้หนึ่งอีกต่อไป ขอให้คุณอโศกทำตามที่สัญญาไว้ ยอมหย่ากับพี่มนต์ให้ผมนะครับ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆด้วย
ปีศาจอาจเป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์นิยามขึ้น เพียงเพื่อหลอกตัวเองว่ามีสิ่งที่น่ากลัวกว่า
เธอคนเดิมอยู่นะ